อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คติธรรมก่อนนอนคืนนี้ชีขอเสนอหนังสือเรื่องธรรมเพื่อเธอ เพื่อเกิดเธอเพื่อธรรม เขียนโดยสุธาธรรมชาติ คำนำ ธรรมเพื่อเธอ นำเสนอข้อคิดทางธรรมเพื่อการน้อมนำใจให้เป็นสุข ปล่อยวางความทุกข์ ความขัดข้องหมองเศร้า และความหวาดกลัวมัวเมาทั้งหลาย ที่คนส่วนใหญ่ในสังคมปัจจุบันกำลังเผชิญอยู่ ผู้เขียนเป็นนักปฏิบัติธรรมที่น้อมนำคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาสมาใช้ในชีวิตการทำงาน และตั้งใจอุทิศธรรมบรรณาการนี้บูชาพระคุณของท่านอาจารย์ ผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและเมตตาธรรม เป็นประจำทุกปีในวาระที่วันพุทธทาส ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ได้เวียนมาบรรจบครบรอบ ด้วยความสำนึกนอบน้อมแน่วแน่และหนักแน่นเสมอมา บทธรรมสั้นๆทั้ง ยี่สิบห้า บทนี้หากอ่านเตือนจิตสะกิดใจ สักวันละเพียงหนึ่งบท เชื่อว่าธรรมะจะไม่ห่างใจ และจะเป็นแสงสว่างส่องทางชีวิต ให้อยู่เย็นเป็นสุข ปลอดทุกข์โรคภัย ทั้งทางกายและใจได้เป็นอย่างดี ส่วนวันพระหรือวันธรรมสวนะอยากเชิญชวนให้มีโอกาสฟังเทปธรรมะจากเสียงพระอาจารย์ต่างๆ สอนโดยตรงหรืออ่านพระสูตร พระวินัยปิฎก หรือแม้แต่งานหลักอย่างชุดธรรมโคตรของท่านอาจารย์พุทธทาส รวมทั้งหนังสือพุทธธรรมที่ท่านเจ้าคุณพระธรรมปิฎกได้รจนาไว้อย่างดี ไพเราะทั้งอรรถะและพยัญชนะ และใช้เวลารักษาอุโบสถศีลและเจริญสมาธิภาวนาบ้างสักวัน เพื่อจะได้สัมผัสธรรมอันประณีตลึกซึ้งด้วยตนเองอย่างแท้จริง ที่จริงแล้วธรรมะนั้นเพื่อทุกคน ทุกชีวิต ไม่มียกเว้น แต่ที่เลือกเฟ้นและมอบเป็นพิเศษให้แก่ผู้เริ่มต้นศึกษาธรรมะ และประยุกต์ธรรมในชีวิตประจำวันให้คุ้นเคยก่อน โดยเชื่อว่าจะเกิดธรรมฉันทะ ฝักใฝ่สนใจในการปฏิบัติธรรม ดำรงจิตให้อยู่เป็นปกติสุขอยู่เสมอ ธรรมเพื่อเธอเล่มนี้จึงทำเพื่อให้เกิดและเป็นเธอเพื่อธรรมต่อไปในอนาคต เพื่อทำหน้าที่ของชาวพุทธด้วยความรับผิดชอบต่อโลกแวดล้อมและโลกภายในของเราทุกคน ขออนุโมทนาแก่ทุกท่านที่มีส่วนร่วมในธรรมทานนี้โดยเฉพาะครอบครัวธรรมชาติทุกคน ขอให้ผลงานแห่งความรักและภาคเพียรนี้เป็นกำลังใจให้ทุกเธอประสบแต่ความสุขทุกทิพาราตรีการเทิน ด้วยไมตรีธรรมพระดุษฎีเมธังกุโร สวนปฏิบัติธรรมวัดทุ่งไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร อารมณ์ขันบรรเทาทุกข์ โยมจากในเมืองนำขนุนมาถวายพระ พระท่านฉันขนุนแล้วรู้สึกว่ามีรสชาติหวานมันดี ก็คิดอยากได้พันธุ์ไว้ปลูกในวัด เพื่อพระเณรในวัดได้ฉันหรือชาวบ้านได้มาเก็บกิน ก็ถามเณรว่า เณร วันนี้ได้ฉันขนุนไหม ฉันครับ เณรตอบ อร่อยไหม อร่อยครับ เมล็ดมันทำยังไงเณร เอาไปต้มครับ ความคิดของพระกับความคิดของเณรในเรื่องนี้แตกต่างกัน เช่นเดียวกับความคิดของคนทั่วๆไปที่แตกต่างกัน คือมีทั้งที่คิดให้เป็นประโยชน์ ไม่เป็นประโยชน์ คิดให้เครียด คิดให้ทุกข์ คิดให้สุข คิดให้ขำ ในเรื่องเดียวกันความคิดเห็นแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน ท่านจึงว่า สองคนยนต์ตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม คนหนึ่งตาแหลมคม เห็นดวงดาวอยู่พราวพราย ดังมีอารมณ์ขันของหญิงคนหนึ่ง ซึ่งใช้รถยนต์คันเล็กๆ เธอนำสติกเกอร์มาติดไว้ที่กระจกหลังรถของเธอว่า ห้ามยกเล่น เจ้าของรถยนต์คันเล็กอีกรายหนึ่ง ติดสติกเกอร์กระจกหลังรถของเขาว่า โตขึ้นผมจะเป็นวอลโว่ รถยนต์เก่าบูโรทั่งอีกคันหนึ่ง ติดสติกเกอร์ข้อความว่า เมียน้อยใช้เบนซ์ป้ายแดง คันนี้ใช้เอง รถยนต์ที่สกปรกด้วยฝุ่นเกาะติดเต็มกระจกหลัง ยังมีข้อความที่กระจกรถว่า คนล้างรถไปดูงานต่างประเทศ ชายหนุ่มสามคนวิ่งไล่ตามรถไฟที่กำลังเคลื่อนออกจากสถานี แต่ปรากฏว่าขึ้นรถไฟได้ทันเพียงสองคน อีกหนึ่งคนวิ่งขึ้นไม่ทัน รถวิ่งผ่านสถานีไปแล้ว ชายหนุ่มที่ขึ้นรถไฟไม่ทันกลับยืนหัวเราะอยู่ที่ชานชาลา พนักงานรถไฟซึ่งเห็นเหตุการณ์อดแปลกใจไม่ได้จึงถามว่า คุณขึ้นรถไฟไม่ทันทำไมยังหัวเราะอยู่ได้ ชายหนุ่มตอบว่า จะไม่ให้หัวเราะได้ยังไงล่ะครับ ไอ้เพื่อนผมสองคนที่มันขึ้นทันน่ะ มันมาส่งผมครับ สามีคนหนึ่งคุยให้เพื่อนฝูงฟังอย่างมีอารมณ์ขันว่า ตอนแต่งงานใหม่ๆ พอกลับมาบ้านภรรยาส่งผ้าเช็ดตัวมาให้อาบน้ำ หมาที่บ้านวิ่งมาเห่าต้อนรับ ตอนนี้ล่ะ เพื่อนฝูงถาม ตอนนี้พอกลับถึงบ้าน หมาคาบผ้าเช็ดตัวมาให้ ภรรยาวิ่งมาเห่าต้อนรับ อารมณ์ขันเหมือนยาแก้ปวดพาราเซตามอล ช่วยบรรเทาอาการปวดของคนไข้ แต่พอหมดฤทธิ์ยาก็ปวดอีก อารมณ์ขันอาจช่วยให้ลดความเครียด หรือลืมความทุกข์ได้ชั่วขณะที่มีอารมณ์ขัน หรือชั่วขณะที่มีเสียงหัวเราะ แต่การจัดการกับปัญหาที่ดีที่สุดคือการป้องกันปัญหา เช่นเดียวกับการรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ต้องกินอาหารพอดี มีประโยชน์ ออกกำลังกายที่ถูกต้องพอดี พักผ่อนพอเพียง ทำให้สุขภาพดี มีภูมิต้านทานโรค การศึกษาปฏิบัติธรรมเป็นการสร้างภูมิต้านทานให้ชีวิต เมื่อชีวิตประสบปัญหาจะได้ไม่เครียดไม่ทุกข์มาก อารมณ์ขันเพียงเป็นยาแก้ปวดช่วยผ่อนคลายได้บ้าง แต่ธรรมะเป็นทั้งยาป้องกันและยารักษาโรคทุกข์โรคเครียด ธรรมะจึงเป็นทั้งอาหารใจและเป็นยารักษาโรคทางใจ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน ธรรมเพื่อเธอเพื่อเกิดเธอเพื่อธรรม ของสุธาธรรมชาติจะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์